ลุงเดี๋ยวนี้ก่อนไอ้นี่ก่อนครับเอานี่ก่อน
หมอไปคุยโรงพยาบาลก็ได้ไปโรงพยาบาล
เออ
อ่าหมอครับชุบให้หน่อยครับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวใส่บิน
ไอ้เหี้ยแดนนี่มันจะเล่นตูด
ทีทีซีรอแป๊บหนึ่งนะครับ
สัตว์อย่างเสี่ยวเลยเหี้ยเดี๋ยวไม่กล้าไปอยู่ใกล้มันแล้วไอ้เหี้ย
พอดีว่าหมอกำลังไปเบิกเงินที่โรงพยาบาล ได้ยินครับได้ยิน
รู้สึกแปลกๆตอนอยู่ใกล้มันอะตอนนี้จริงๆรู้สึกแปลกๆตอนอยู่ใกล้มันอะพอไปเปิดดูติ๊ก
เนี่ย ฮะครับ ถ้าลุงไม่
นะ
สุดหล่อครับถามหน่อยเราไปงัด
แล้วลุงจะรู้สึกอะไรถ้าลุงไม่ได้รู้สึกอะแล้วลุง
ก็ไอ้
อะไรมา
จะรู้สึกทำไมอะ
เหี้ยแชทมันชอบอวยไงสัตว์ประเด็นอะ
งัดบ้านครับงัดบ้าน
มันเลยรู้สึกขนลุกอะไอ้สัตว์
บ้าน มา
มัน
ใหม่ไหมครับ
อาจจะเปรียบว่าลุงเป็นแมวก็ได้ที่อยู่บนไหล่มันอะ
ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเอาเนี่ยไอ้เหี้ยนะ
เองเลยไม่ได้ขอใครอะไรเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เจอสองรอบแล้วครับแล้วนี่อันนี้รอบแรกเตือนไปแล้ว ไม่ต้องกระซิบก็ได้นะครับเอาจริงๆอะ
ได้เปิดวงปกติคุยกับเขาดูก็ได้ครับ
ผมก็ได้ยินนะ
คือเรามางัดสองรอบเขาเจอสองรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออเนี่ย
แล้วรอบแรกเขาได้บอกไหมครับว่า
รอบแรกเตือนนะรอบแรกเตือนนะครับเตือนแล้วเตือนแล้ว
ห้ามมางัด
หมอไปได้เลยครับหมอไปได้เลยครับ
มีอะไรจะเคลียร์ เขาไหม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าพวกตามที่งัดบ้านอะไรทุกอย่างมันมีลูปของแต่ละแก๊งอยู่ครับ
พวกผมดูแลกันอยู่ครับเรื่องรูปอะ
ประชาชนฟรีสไตล์เกินเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย ผมจะไม่ให้งานดำประชาชนมันแตะสักนิดนึงเลย เปลี่ยนระบบ
เอาจริง
พูดเลย
ใหม่
ถ้าคุณอยากทำงานดำหรือว่าอะไรคุณก็ไปเข้าแก๊งดิ
ครับ
จะมาแอบงัดทำไมทำตัวเป็นหัวขโมย ตีนแมวไปได้
ไฟฟ้ามันแพงครับผมก็เลยลองงัดดู
แล้วทำไมเตือนแล้วยังทำอยู่อะ
มีอะไรจะพูดไหมครับ หรือไม่เราจะงัดจะอะไรเราลองถามเขาดูไหมว่าลูปที่เขาคุมเนี่ยเราต้องจ่ายเงินเขาเท่าไหร่
ไม่รับครับไม่รับจ่ายอะไรทั้งนั้น
ไม่รับประชาชนครับไม่รับประชาชนครับ
ครับประชาชนโอเค
ประชาชนไม่นับหมดเลยงานดำทุกอย่าง
อืมน่ารักเลยอะแบบ
ไหนลองพูดหน่อยครับเราจะเอายังไงอ่ะ เรื่องเนี้ย แอบงัดต่อเหรอ
ถ้างั้นผมไม่งัดแล้วก็ได้ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชอนครับ
มาแก๊งอะไร
ไม่มีแกงครับ
ชอนบุรณะ
เพิ่งมาเหรอหรือว่ามานานละ
สัตว์
มานานแล้วครับ
เออก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำถูกไหม
ครับผม
เออก็งั้น
ล้านหนึ่ง 2 ล้านกับอาวุธหายเลือกเอาเนี่ยในตัวหมดเลยอะ ง่ายๆจะไม่เสียเวลาผม45 นาที
อาวุธหายครับอาวุธหาย
โอเค
อ๋อพออาวุธมันค้อนไงเงินไม่เสียดาย
อ่า
งั้นกว่า2 ล้าน
ในรูปมันเรื่อยๆก็ได้ให้มันทำงานไม่ได้เลยขอตั้งค่าหัวตลอดเลยได้ป่ะครับ ทีซีน่าจะได้แหละถ้าเราสั่งคนไม่ให้ล่า ประชาชนมีสิทธิ์ร่วมล่าค่าหัวไหม
ได้ครับ ได้ครับได้หมดเลยครับ
ใครได้เคสนี้เอาไปล้านหนึ่งเดี๋ยวาลุงผมว่า
เคสอุ้มเอ๋อเหรอ
ใครอุ้ม ใช่ครับอุ้มหายเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยจ่ายเอาแบบว่าให้มันเรื่อยๆดีกว่าเอาแบบว่าให้มันอยู่ไม่ได้เลยเจอแล้วค่าส่งโรงพยาบาลเจอแล้วค่าส่งโรงพยาบาลดีกว่า
ใครทำ เออไม่ต้องปลดค่าหัวมาดีกว่า
งั้นเราจ่ายเราจ่ายผมจ่ายค่าหัวละ5,000ได้ไหมหมายถึงแบบว่าตั้งค่าหัวไป 5,000ผมจะได้โอนให้สักล้าน2
ถ้าโดนล่าค่าหัว ต่ำ 10,000
ล้านแบบว่าให้เรื่อยๆเลยอะ
ขั้นต่ำมัน50,000ครับลุง
ห้าต่ำ50,000เหรอ
ห้า
ใช่ครับ
เออเอางี้ก็ได้ครับลุงเดี๋ยวผมว่า ผมมีวิธีอยู่ครับเอา
ให้ คนมาส่งให้เราก็ได้ถ้างั้นนะ
แค่นี้ก็ได้ครับแค่ติดค่าหัวไว้ก็พอ
โอเค โอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวประกาศให้ครับ
ที่นี่มันไม่มีกฎเนาะเพราะว่าผมอยู่ใน TC เนี่ยไอ้นี่ไม่ได้อยู่
เพราะไม่มีผลกับประชาชนนี่
โอเคครับ
ถูกไหมครับอันนี้ถูกไหม
ถูกครับ
มีห่อป่ะแจ็ค
มีครับมี
ห่อเลย ตั้งค่าหัวด้วยครับแต่นี่
ได้ครับ
มีชื่อใช่ไหมครับอันนี้มีชื่อเขาแล้วใช่ไหมเอ่ย
มีครับมีแล้วครับมีแล้วครับ
อ่างั้นตั้งค่าหัวเลยครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค่าหัว เท่าไหร่ครับเลขอะไร
อ่าเลข
เท่าไหร่ครับ
395ครับ
50,000ก่อนนะครับ
395
โอเคครับ
ใช่ครับ50,000ครับ แต่นี้เดี๋ยว
คุณเล่นแรกกับ
รอบหน้ามันเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นมันจะดูไม่ดีเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดครับรอบหน้าก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเขาจะได้เข้าใจไงว่าใครที่อยู่ TC มันก็จะได้มีแบบนี้ไงครับไม่ต้องกลัวอะไร
ใช่ครับมีสิทธิพิเศษดิ
ใช่ครับ
ใช่ผมอยู่ TC ผม
ไม่ใช่ครับหมายถึงเรื่องที่ลุงแทงครับรอบหน้าเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร ผมอยากแทง
ยืมมือ
ไม่อยากยืมมือ TC มาดิมันจะเปื้อน
ยืมมือกันฮะ เดี๋ยวมันก็เช็ดให้ลุงหรอก
ผมเปื้อนคนเดียวดีกว่า สัตว์ ไปแล้วเหี้ย แจ็คปะ
จะอ้วกจริง
ห่วยเหอะไอ้เหี้ยตอนนี้เป็นเทรนแม่งไอ้เหี้ยมันเป็นเทรน
โคตรเลี่ยนอะ
TikTok ได้ไงก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย กูก็รู้สึกแบบเขินๆอยู่ไอ้เหี้ยตอนอยู่กับมันอะแปลกๆแล้วเนี่ยกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆอะ เพราะอะไรวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแก๊งเราอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
เขินกบหรอ
ร้านหรูมั้ง
เฮ้ยเราอยู่ไหนกันเนี่ย
สองเคสเลยนะสองเคสเลยนะ
ร้านหรูครับลุง
จินจ๋า
อะไรนะครับลุง
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่ครับลุง
สวย
ก็ฟัง เคสเพื่อนอยู่ครับลุง
อ๋อเป็นไงบ้างสบายดี
ครับลุงสบายดีแต่ว่าวันนี้โดนตีไม่พัก
โอเค กินข้าวยังคะ
กินแล้วครับลุง ลุงกินยังครับ
นะลุง
กินตีนแทนได้ไหมอ่ะ
<laughs> กินข้าวเถอะครับลุงน่าจะอิ่ม
ไปเล่นด้วย
ไม่กูไม่มีหอกูไม่มีหอ
เนี่ยมึงห่อนี้ไปดิเนี่ยมึงเอาห่อนี้ไปอุ้มดิ
เอาเลย
ไอเดียไปเลยอ่ะประชาชน
ขออนุญาตเอาไปเกม
ชาชนแล้ว
เอาไปเกมไอ้เหี้ยแล้วเกมไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะอุ้มต่อเดี๋ยวมันมีจุดบนหัวมันมีจุดบนหัวนะไอ้เหี้ย มันกักได้หรอไอ้สัตว์
แล้วก็อยู่แถวบ้านไงผมเล่นแถวบ้าน
โอ้ยอย่าง
เนี่ยมึงเล่นสนามกอล์ฟก็ได้เนี่ยสนามกอล์ฟ
แถวบ้านนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเอารถสี่ไอ้เจ้ารถสี่ไปดิให้จุกอุ้มก็ได้เดี๋ยวเราไปด้วยกับมันเนี่ย
อยู่ทีซีครับอยู่ทีซี
เอาจุก ไอ้เหี้ยตี
ไอ้ตีเอารถนี่มา
ไอ้ตีเอารถสี่มาหน่อยตี
อ่ะ
เอารถสี่มาหน่อย
ไอ้เนี่ยมึงโดนอุ้มได้
ไม่มี มีแต่เบนซ์
แย่
บาบัสอ่ะ
เอาดี
เออเบนซ์มาหน่อย
เอาทำอะไรอ่ะเบนซ์มาทำอะไรอ่ะ
อุ้ม
ไอ้ไทยมึงเอาให้กูยังเนี่ยกาเดเซอร์อ่ะ
เราได้เงินจากหมอมา5 ล้าน
ฮะ
ได้เงินมาจากหมอมา5 ล้านก็ค่ามันอุ้มศพออกไปในฮาคิไง
โอ้
แต่กูเอาไปให้แก๊งเล็กๆหมดเลย5 ล้าน
แก๊งอะไรครับ
แก๊งเล็กๆไง
โอเค
เปิดให้พี่เปิดให้ผมเปิดให้
อยู่ไปเลยทำกับผมไปสั่ง
เติมมาเลย
อาจารย์มาดิ ผมมีรูปมาตินขายครับมีใครสนใจไหม เต็น
อุ้มแล้วก็ได้
เต็นกูมีรูปมึงอ่ะประมูลปะเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้เปิดประมูลรูปมึงไหม
ไม่เอาครับลุงไม่เอาครับไม่เอาครับลุงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุมนะมาติน
ไม่ได้ไอ้สัส
เฮียอะไรล่ะเพื่อน
พูดจาไม่พอเลยนะคะมาติน ไปดิ
เรารอใคร
ไอตีขึ้นไปข้างบนดิ ไปหามาตินดิขึ้นมาหามาตินดิสัตว์
ขึ้นมาบนอ่ะ
ปล่อยเขาไปหามาตินกูจะไปดุมัน
ผมจะโดนกัก
มาตินพูดไม่เพราะเลยนะคะแบบเนี้ย
ครับลุง
พูดจาเพราะๆหน่อยนะคะ
ได้ครับลุง
โอเคไหม
ครับลุง
โอเค
ประมูลรูปลุงดีกว่าครับเดี๋ยวผมเอาบ้านรถไปจำนองรอประมูลเลยครับ
น่ารัก
ฮัลโหลบ้า
พูดคะซิมาติน
เหรอ
พูดเลยนะครับลุง
คะ
ค่ะ
ได้
จุ๊บมั่วดิจุ๊บมั่วดิจุ๊บมั่วดิ
เออ
เฮ้ยไม่นาที อ้าว 10M